สู่กันฟังเนาะทุกคนเนาะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะป้าบัวไปเห็นเรื่องนี้โอ้โหป้าบัวแบบว่า แบบ เห็นแล้วแบบเรามีความรู้สึกว่า เขาตั้งชื่อเรื่องนะคะว่าหายไม่ห่วงนะคะทุกคนป้าบัวก็สนใจว่าหายไม่ห่วงคืออะไรป้าบัวก็เลยเข้าไปอ่านเนาะเข้าไปอ่านเรื่องของหายไม่ห่วงค่ะทุกคน หายไม่ห่วงนี้เขา บันทึก เสียงอะไรก็ไม่รู้ เรื่องของหายไม่ห่วงนะคะก็คือเป็นเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งเนาะมีอายุ81ปีคุณยายท่านนี้ก็นั่งอยู่ป้ายรถเมล์ริมถนนนะคะคล้ายแบบจะเดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ด้วยความที่ท่านชราเนาะแล้วก็แบบท่าทางแบบผิดปกติก็มีพลเมืองดีท่านหนึ่งนะคะก็สังเกตเห็นสังเกตดูคุณยายนะว่าเอ๊ะแบบเหมือนจะหลงทางหรือเปล่าเนาะเหมือนคุณยายจะหลงทางไหมหรือคุณยายต้องการความช่วยเหลือไหม เขาก็เข้าไปคุยกับคุณยายท่านนี้อายุ81ปีปรากฏว่าคุณยายคุยไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ถามว่าตัวเองคือใครก็บอกข้อมูลตัวเองไม่ได้เนาะมาจากไหนจะไปไหนไม่รู้เรื่องเลยนะคะพลเมืองท่านนี้เขาก็เป็นคนช่างสังเกตเนาะก็สังเกตที่ข้อมือของคุณยาย สวม wristband นะคะสวม wristband ที่มีสัญลักษณ์ของ QR code แล้วก็มีหมายเลขกำกับพลเมืองดีท่านนี้เขาก็เลยลองสแกน QR code ที่ข้อมือของคุณยายนะซึ่งพอสแกนปุ๊บไอ้ข้อมูลนี้ก็ไปปรากฏที่ มูลนิธิกระจกเงาค่ะทุกคนไปปรากฏที่มูลนิธิกระจกเงาเนาะปรากฏว่า wristband ที่คุณยายสวมใส่ก็คือ wristband ที่มีชื่อว่าหายไม่ห่วงนั่นเองค่ะทุกคนเป็น wristband ของมูลนิธิกระจกเงาซึ่งญาติของคุณยายเนี่ยได้มาลงทะเบียนให้คุณยายสวมใส่ไว้เนื่องจากว่าคุณยายมีอาการหลงลืมแล้วก็เสี่ยงต่อการเดินพลัดหลงหลังจากที่ได้รับการแจ้งเตือนในระบบว่ามี wristband ถูกสแกน QR code ทีมงานกระจกเงานะคะเขาก็ติดต่อกลับไปยังพลเมืองดีท่านนี้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ประสานงานไปยังครอบครัวของคุณยายนะคะให้มารับคุณยายได้ที่ป้ายรถเมล์ตรงที่พลเมืองดีแจ้งนี่ค่ะทุกคน เขาบอกว่า ทุกคนเนี่ยนะคะ ในครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการหลงลืม ก็สามารถลงทะเบียนรับ wristband ได้1เส้นนะคะจากมูลนิธิกระจกเงาซึ่งท่านจะส่งให้ฟรีท่านจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิกระจกเงาซึ่งป้าบัวไม่กล้าที่จะพูดเนาะพูดเบอร์โทรศัพท์นะคะทุกคนไป search หานะคะมูลนิธิกระจกเงานะคะหรือท่านใด ต้องการที่จะสนับสนุนการจัดทำ wristband เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุในสังคมก็สามารถติดต่อขอบริจาคได้ที่มูลนิธิกระจกเงาเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือ wristband หายไม่ห่วงนะคะทุกคนเนาะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วป้าบัวก็ชื่นชมพลเมืองดีท่านนี้เนาะเขาสังเกตดูนะคะ คือป้าบัว ดูแล้วเขาจะคล้ายๆป้าบัวเนาะ <laughs> เพื่อนป้าบัวเคยว่าบอกอุ้ยเธอนี่แบบชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นคือบางทีอ่ะเรานึกถึงเราอ่ะ บางทีเราแบบไปสะดุดล้มเนี่ยมันแบบมันจืดเลยลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะนั่งอยู่ปื๊ดหนึ่งกว่าจะลุกได้เนาะเสร็จแล้วก็จะมีคนมาช่วยพยุงเราขึ้นอย่างเงี้ยเราแบบเรามีความรู้สึกว่าซาบซึ้งอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะแบบสังเกตคนอื่นๆเนาะดูถ้าเขาแบบต้องการความช่วยเหลือเนาะเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเนาะเนี่ยอย่างเหมือนพลเมืองดีท่านนี้เนาะก็เลยทำให้คุณยายเนี่ยสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะทุกคนนะคะป้าบัวก็ขออนุญาตนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของ หายไม่ห่วงนะคะค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์เนาะ